สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องความเป็นมาของท้องถิ่น เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูเรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้คือหัวข้อที่หนึ่งท้องถิ่นของเราอ่าเรามาดูความหมายของท้องถิ่นว่าหมายถึงอะไรกันก่อนครับนักเรียนอ่าก็หมายถึงท้องที่ใดท้องที่หนึ่งอ่าที่มีหลายชุมชนอาศัยอยู่รวมกัน มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติคล้ายคลึงกัน ทำให้มีลักษณะสังคมและวัฒนธรรมร่วมกันอ่าอย่างเช่นประเพณีท้องถิ่นภาษาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นต้นอ่าเรามาดูอย่างอ่าท้องถิ่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย ซึ่งจะมีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นดินทราย อ่าแล้วก็มีความแห้งแล้งจึงมีประเพณีนะครับที่เกี่ยวข้องกับการขอฝนอ่าอย่างเช่นประเพณีแห่นางแมว ประเพณีบุญบั้งไฟ อ่าในภาพแรกทางขวามือก็คืออ่าประเพณีแข่งเรืออ่ามีในท้องถิ่นที่ตั้งอยู่ริมน้ำอันนี้ของภาคอะไรครับเรียนภาคกลาง ภาคทางขวามือที่สองก็คือประเพณีบุญบั้งไฟ ในท้องถิ่นภาคอีสานอ่าหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ต่อไปภาพข้างล่างทางขวามือนะครับก็คือประเพณีลอยเรือชาวเลในท้องถิ่นที่มีวิถีชีวิตผูกพันอยู่กับทะเลอ่าภาพนี้ตรงกับภาคอะไรครับนักเรียนก็คือภาคใต้ต่อไปภาพทางขวามือที่สองก็คือประเพณีบวชป่าสืบชะตาแม่น้ำในท้องถิ่นที่ใกล้ป่าไม้บนภูเขาสูงอ่าซึ่งอยู่ในภาคอะไรครับนักเรียนก็คือภาคเหนือนั่นเอง ต่อไป อ่านอกจากนี้ท้องถิ่นเนี่ยยังหมายถึงพื้นที่ที่อยู่ในเขต อ่าขอบเขตการปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และรวมถึงพื้นที่ในเขตการปกครองส่วนภูมิภาคอ่าเช่นจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านดังนั้นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีอาณาเขตไม่แน่นอน ขึ้นอยู่ว่าจะใช้เกณฑ์ใดกำหนดขึ้น ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมักมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาร่วมกัน และในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีสภาพทางภูมิศาสตร์ทั้งภูมิประเทศภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกัน ออกไปดังนั้นนักเรียนจึงควรให้ความสนใจ ท้องถิ่นของตนเองโดยการสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นเช่นความเป็นมาของท้องถิ่นสถานที่สำคัญในท้องถิ่นบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ต่อไปเรามาดูข้อที่สองการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น เรามาดูความหมายของคำว่าการสืบค้นหมายถึงอะไร ก็หมายถึงการสืบเสาะ ค้นหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งจะได้รับคำตอบในรูปของต้นฉบับเอกสารบรรณานุกรม คำตอบที่เฉพาะเจาะจง ตัวเลขหรือข้อความเรื่องนั้นๆการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเนี่ยทำให้ทราบ ข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่นและก็เกิดความเข้าใจ ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นตอนนี้เรามาดูวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเราจะใช้วิธีการค้นคว้าที่เป็นขั้นตอน ที่เราเรียกว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยการดำเนินการห้าขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่ต้องการศึกษา สอง รวบรวมข้อมูลหลักฐานที่เกี่ยวข้อง สาม ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล สี่ สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว ห้า นำเสนอเรื่องราวที่ศึกษา ต่อไปเรามาดู วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ใน ขั้นตอนที่หนึ่ง กันนะครับคือการกำหนดหัวข้อที่ต้องการศึกษา โดยการตั้งคำถามหรือหัวข้อที่เราต้องการทราบเกี่ยวกับท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น ท้องถิ่นของเราก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไร บุคคลสำคัญในท้องถิ่นมีใครบ้าง มีผลงานสำคัญอะไร ชื่อของสถานที่สำคัญในท้องถิ่นมีที่มาอย่างไรต่อไปวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นขั้นตอนที่สองก็คือรวบรวมข้อมูลหลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยการสืบค้นจากแหล่งข้อมูลต่างๆเช่นสอบถามผู้รู้ศึกษาจากแหล่งโบราณคดีศึกษาจากหนังสือหลายๆเล่มเป็นต้นต่อไปวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นขั้นตอนที่สามก็คือตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเป็นการวิเคราะห์ประเมินความน่าเชื่อถือว่าหลักฐานเนี่ยมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือเพียงใด ต่อไปวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นขั้นตอนที่สี่สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว โดยการแยกแยะประเภทข้อมูลว่ามีเรื่องราวอะไรบ้าง เรื่องใดเกิดก่อนเรื่องใดเกิดหลัง โดยเรียงตามลำดับของเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อไปวิธีการสืบค้นความเป็นมาของของของท้องถิ่นขั้นตอนที่ห้าก็คือนำเสนอเรื่องราวที่ศึกษา โดยการนำเสนอในรูปแบบต่างๆเช่นการเขียนเป็นรายงานการอธิบายหรือ เล่าเรื่องประกอบภาพการจัดนิทรรศการการแสดงบทบาทสมมุติ โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายมีความต่อเนื่องน่าสนใจมีเหตุมีผลและอ้างอิงหลักฐานให้น่าเชื่อถือ ต่อไปเรามาดูแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น อ่า ก็คือ หนึ่ง วัด สอง ห้องสมุด สาม พิพิธภัณฑ์ สี่ ศูนย์วัฒนธรรม ห้า โบราณสถาน หก หน่วยงานราชการในจังหวัด ในอำเภอ หรือในเขตการปกครองต่างๆ เจ็ด ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ แปด ผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆในท้องถิ่น อ่า อันนี้ก็คือแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาดูสรุปความเป็นมาของท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวิถีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน อ่า ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่น การสืบค้นความเป็นมาหรือเหตุการณ์สำคัญในท้องถิ่นเนี่ย จะทำให้เข้าใจเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆในท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้น อ่า และยังก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่องของความเป็นมาของท้องถิ่นไปแล้ว นักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ